โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ อยู่กับเจ้าเทน่าของผมนะครับ ก็วันนี้ผม อ่าประกอบเสร็จแล้วแล้วก็ run-in เรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้จะมา อ่าวันนี้จะมาไล่สเตอร์ไล่นมหนูนะครับ ก็ นมหนูตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็สเตอร์ตอนนี้ก็จะเป็น สิบสี่ สามสิบหก ฟันนะครับ ก็ คลิปนี้จะมา วิ่งไล่นะครับ แล้วก็ เก็บภาพบันทึกไว้นะครับ เก็บภาพบันทึกไว้ว่าวิ่งเป็นยังไงนะครับ นี่คือเทน่าเครื่องเดิมนะครับ เป็นเครื่องเทน่านิว เป็นเครื่องเดิมๆ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆ overhaul ใหม่นะครับ ลูกเดิมไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ท่อก็เดิมครับ จะมีไม่เดิมอย่างเดียวคือคาบูนะครับ เป็นคาบูเอ็นโปนะ อ่า แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาวิ่ง อ่า วิ่งดูอาการนะว่ามันจะวิ่ง เป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองทำ top speed ว่า เครื่องเดิมๆนะครับรถหนักล้อแม็ก นะครับ ว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ กับสเตอร์ สิบสี่ สามสิบหก ฟันนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็ วิ่งเก็บภาพบันทึกภาพไว้ด้วยว่า เดี๋ยวจะมี อี พี หน้าก็จะเป็น ยก อ่ายกข้อบีดใส่ คือข้อบีดเนี่ยจะไม่เอาคลัตช์จะไม่เอาชุดคลัตช์มานะจะแต่จะเป็นข้อบีดอย่างเดียวนะครับทำสเต็ปลูกเดิมเหมือนกันนะครับ ก็คือจะยกเสื้อฝาชุดนี้ไปนะครับ ไปใส่นะครับ ทุกอย่างจะเป็นสภาพนี้หมดยกเว้น อ่าท่อนล่างที่เป็นข้อบีดอย่างเดียวใน อี พี ต่อไป อี พี นี้ก็ จะมาวิ่งทดสอบแล้วก็เก็บภาพไว้นะครับ แล้วก็ อ่าถือโอกาสทำ top speed ทำ top speed สำหรับ เครื่อง standard เดิมๆนะครับทำ overhaul ใหม่ จะมาดูว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่กับสเตอร์ สิบสี่ สามสิบหก นะครับ โอเค ไปกันเลย ครับก็ จบไปแล้วสำหรับ การทดสอบ top speed และอัตราเร่งนะครับสำหรับเจ้าเทน่าเครื่องเดิมนะครับ เป็นเครื่องเดิม overhaul ใหม่นะครับ ไม่มีการ ปรับแต่งแต่อย่างใดนะครับ ก็ top speed ก็อยู่ จากหน้าไมล์ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เศษๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ กับอ่ากับสเตอร์ สิบสี่ สามสิบหก ฟันนะครับ ก็ต้องบอกว่าสเตอร์เนี่ย สามารถที่จะลงได้อีก ลงได้อีก หมายถึงหนัก ทดให้มันหนักได้อีกนะ แต่สเตอร์ที่ผมใส่ชุดนี้เนี่ย คือผมอ่าไล่เพื่อที่จะ ให้มันเหมาะสมกับน้ำหนักตัวของผมนะครับ ซึ่งผมหนักเกือบ แปดสิบ กิโลนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยมันเป็นรถเดิม รถหนัก นะครับ เป็นรถหนักล้อแม็กยางโตนะครับ เบาะหนาๆประมาณนี้ ท่อก็เป็นท่อเดิมหนักๆเลย คือเป็นรถรถหนักอะ่ะ แต่ทีนี้เนี่ย คือถ้าเราเพิ่มอ่าเราเพิ่มสเตอร์ให้มันหนักกว่านี้เนี่ย คือ สำหรับอ่าสำหรับผมเนี่ยมันมันไม่ไหวนะครับ กับรถสเต็ป รถเดิมอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าคนขี่น้ำหนักน้อยกว่านี้อย่างเช่น ตัวเล็กๆหนัก ห้าสิบ กิโลฮะ ห้าสิบ กว่าๆ ห้าสิบห้า ไม่เกิน หกสิบ ประมาณเนี้ย แล้วก็รถเนี่ยเป็นรถเบาล้อมีเนียมยางเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือสเตอร์เนี่ยมันลงได้อีกแน่นอนนะครับ ลงได้อีกแน่นอนอาจจะเป็น สิบห้า สามสิบสี่ อะไรประมาณนี้ หรือ สิบห้า สามสิบหก ประมาณนี้ ส่วนของผมเนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่บอกเป็น สิบสี่ สามสิบหก แต่ถ้าใครตัวตัวเล็กๆ น้ำหนักเบาๆเนี่ยรถเป็นรถเบาล้อมีเนียมก็ เป็นอ่าใช้สเตอร์เป็น สิบ อ่า สิบห้า สามสิบสี่ หรือ สามสิบหก ก็ได้ ผมคิดว่าหน้าไมล์น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ อันนี้คือคร่าวๆนะครับสำหรับหน้าไมล์ประมาณนี้ กับสเต็ปรถเดิมๆนะ รถเดิมๆ เครื่องเดิมๆเลยไม่ได้แยงไม่ได้เปิด นะครับ ท่อเดิมๆแบบนี้นะครับนะครับ ก็สเตอร์ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ top speed เพิ่มได้แน่นอนนะครับสำหรับ รถเดิมแต่ก็อย่างที่บอกน้ำหนักนะครับ น้ำหนักมีผลมากนะครับ จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ผมไล่เป็น สิบห้า สิบห้า สามสิบหก ก่อนจะลดมาเป็น สิบสี่ สามหก สิบห้า สามหก เนี่ยก็วิ่งดีเหมือนกัน วิ่งดีเหมือนกัน แต่ว่าปลายเกียร์ห้ามันจะ มันจะตื้อหน่อยช่วงปลายปลายเกียร์นะครับ ซึ่งรอบเนี่ยมันยังเหลือ แต่ว่ามันฉุด มันฉุดน้ำหนักตัวไม่ไหว น้ำหนักตัวรถกับน้ำหนักคนเนี่ย มันฉุดไม่ไหวนะครับ ผมก็เลยลดมาเป็น เหลือเป็นจาก สิบสี่ เป็น สิบห้า สิบห้า แทนนะครับ ประมาณนี้ ก็ ทำให้รอบเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ จากที่ปลายเกียร์เนี่ยมันรอบมันรอบมันไม่ขึ้นนะครับ มันขึ้นไม่ไหวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ เป็นการทดสอบ top speed เครื่องเดิมนะครับ ห้าเกียร์เครื่องเดิม กับเสื้อสูบเดิมที่ไม่ได้มีการยกหรือขยายเสื้อไม่ได้มีการแยงอะไรนะครับ เป็นการทดสอบ top speed เครื่องเดิมนะครับ อันนี้ก็ ผมก็จะ บันทึกไว้แล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ย ผมจะมา ทำ top speed อีกเครื่องหนึ่งที่เป็นข้อเหวี่ยงบีด ที่เป็นไส้บีดนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผม เอาไส้มันออกแล้ว เอาไส้บีดออกแล้ว เหลือแต่ข้อเหวี่ยงอย่างเดียวนะครับ เหลือ เป็นข้อเหวี่ยงบีดที่นอกนั้นเป็นของเทน่าทั้งหมด นะครับ เหลือเฉพาะข้อเหวี่ยงบีด เดี๋ยว เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยจะมาทดสอบ ทดสอบไอ้เจ้าเครื่องเทน่าข้อบีดเนี่ย ที่มี ที่มีแค่ข้อบีดเนี่ย นะครับ ว่ามันจะวิ่งดีแค่ไหน หรือว่ามันจะเหมือนเดิมกับตอนที่มันมีชุดคลัตช์ด้วย แต่ผมคิดว่าเราเอาชุดคลัตช์บีดออก แล้วใส่ชุดคลัตช์เดิมไปเนี่ย อัตราทดมันเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้ว ผมคิดว่ามันต้องวิ่งไม่เหมือนเดิมแน่นอน แต่ทีนี้เนี่ยมันจะวิ่งไปใน อ่า มันจะวิ่งไปในทิศทางแนวไหน จะวิ่งออกมาแนวไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีว่ามันจะยังไง แต่ว่าเสื้อฝาเนี่ยจะใช้เป็นเสื้อฝาชุดนี้แหละนะครับ ชุดนี้ในคลิปนี้แหละ เพียงแต่ว่ายกท่อนล่างชุดนั้นมา ก็คืออีก อีกเครื่องอีกตัวหนึ่งของผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกับเครื่องเดิมๆ นิวตัวนี้ว่าถ้าเป็น ข้อบีดกับข้อเดิมเนี่ย มันจะแตกต่างกันยังไง มันจะวิ่งดีหรือวิ่งไม่ดีแบบไหนยังไง ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ย ผมจะมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับสเต็ปเครื่องเดิม เดิมจริงๆกับเดิมข้อบีดนะครับ ว่ามันจะวิ่งแตกต่างกันยังไงนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วย คลิปหน้า อย่าลืมรอชมนะครับ กับการทดสอบ topspeed เครื่องเดิมข้อบีดลูกเดิมนะครับ ก็ใครที่รอติดตามชมก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ เทน่าเท่นะ สวัสดีครับ